สวัสดีครับ วันนี้จัดไปอีกหนึ่งลูก RR 20 แอมป์ ไซส์ touring แต่ลูกนี้ไปใส่ Sportster ปีเก่า Sportster ปีเก่าจะใช้ ลูก 20 แอมป์ ไซส์เดียวกับ touring ปัจจุบัน test ความแรง ก่อนส่งลูกค้า เครื่องวัดหน้าจอมันไปหมดแล้ว453 CCA 12 โวลต์.77ค่าโอห์ม 5.42 ต่ำมาก โอห์มต่ำมาก โคตรดีเลย
ก็ขอบใจเด้อที่เฮ็ด
ลูกนี้แรง พอๆกับแบต
ให้เฮาบ่เหงา
รถกระบะ 70 แอมป์
ช่วงหนึ่ง
400 กว่า CCA
ก็ขอบใจเด้อถ้อยคำซึ้งๆที่ปลอบใจยามบ่มี
แบตเดิม แบต Sportster 14 แอมป์ จะได้อยู่ประมาณ 350 CCA บวก แต่ถ้า 20 แอมป์
ออกจะ
20 แอมป์จะได้ประมาณ
แต่บ่มีไผ
400 บวกแน่นอน
เอาไปใส่ใจ
แรงเท่าแบต รถกระบะเลย
มาคุยคุยแล้วก็หายเสียใจอยู่เด
test แล้วแรง ส่งได้ Go to
้
นครศรีธรรมราช ขอบคุณครับ
คือถือเทตอนเฮารู้สึกดีแต่เพิ่นไปบ่ได้ลาจาก